หลังจากริดสีดวงหายแล้วเพื่อป้องกันการกลับเป็นซ้ำควรปฏิบัติตามคำแนะนำดังต่อไปนี้นะคะ 1. รับประทานอาหารที่มีกากใยสูง เช่นผักผลไม้ ธัญพืช เพื่อให้ระบบขับถ่ายเป็นไปได้อย่างปกติ และป้องกันการท้องผูกนะคะ 2. ดื่มน้ำให้เพียงพออย่างน้อยวันละ 8-10 แก้ว เพื่อให้อุจจาระนุ่ม และขับถ่ายได้ง่ายขึ้นนะคะ 3. ออกกำลังกายเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ เพื่อกระตุ้นการเคลื่อนไหวของลำไส้ และป้องกันอาการท้องผูกนะคะ 4. เข้าห้องน้ำทันทีเมื่อรู้สึกปวดอุจจาระ อย่ากั้นหรือเบ่งถ่ายแรงๆ 5. รักษาน้ำหนักตัวให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ เพราะภาวะอ้วนถือเป็นปัจจัยเสี่ยงของริดสีดวงได้นะคะ 6. หลีกเลี่ยงการนั่งหรือยืนเป็นเวลานานๆ ควรลุกเดินหรือเปลี่ยนอิริยาบถบ่อยๆ 7. ทำความสะอาดบริเวณทวารหนักอย่างอ่อนโยน หลีกเลี่ยงการใช้กระดาษทิชชู่แบบหยาบ 8. หากมีอาการผิดปกติ เช่นถ่ายเป็นเลือด ปวดมาก ควรรีบไปพบแพทย์ทันทีนะคะ การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและการดูแลตัวเองที่ดี ก็จะช่วยป้องกันไม่ให้ริดสีดวงกลับมาเป็นซ้ำได้นะคะ